สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใช้ชีวิตได้มากกว่า
สนับสนุนเทศกาลกินเจโดย
อร่อยเหมือนอาม่าต้มเอง จับใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้พบกับผมพีรวัตร อัธนาคนะครับเราไปดูเทศกาลงานเจที่ถนนเยาวราชครับเริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการบรรยากาศนั้นเป็นเป็นอย่างคึกคักนะครับเพราะว่ามีประชาชนจำนวนมากออกมาเลือกซื้ออาหารเจรวมทั้งกราบไหว้ขอพรเทพเจ้า บรรยากาศล่าสุดนี้ครับเจ้าหน้าที่นั้นคุมเข้มรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเราจะไปติดตามบรรยากาศที่เกิดขึ้นจากถนนเยาวราชพร้อมกันจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณสุภานี คชพันธ์สมโพธพร้อมรายงานสดครับ เชิญครับ
มงคลพรอันบริสุทธิ์เฉลิมพระเกียรติองค์พ่อหลวงคือแนวคิดการจัดเทศกาลงานเจเยาวราชปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นการแสดงความรักความสามัคคีและการรวมใจกันในการถือศีลกินเจเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะไฮไลท์ของปีนี้คือการผัดหมี่กระทะใหญ่ผัดหมี่มังกรฟ้าเก้ามงคลพร้อมทั้งจะแจกให้กับประชาชน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จานด้วยที่สำคัญค่ะมีการอัญเชิญเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์และผงธูปจากศาลเจ้า ยี่สิบสอง แห่งในเขตสัมพันธวงศ์มาให้ประชาชนได้สักการะบูชาตลอด สิบ วัน สิบ คืนค่ะ ศาลเจ้าโจซือกงจากตลาดน้อยถูกอัญเชิญมาประดิษฐานที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติเป็นครั้งแรกค่ะซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเก้าจุดที่ได้จัดไว้ให้ประชาชนมาสักการะบูชาเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลและตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะถนนเยาวราชนั้นคึกคักไปด้วยประชาชนที่สนใจรับประทานอาหารเจปีนี้เขตสัมพันธวงศ์สภาวัฒนธรรมเขตสัมพันธวงศ์ผู้ค้าและผู้ประกอบการจัดจำหน่ายอาหารเจหลากหลายเมนูทั้งคาวหวานเป็นทางเลือกให้กับผู้สนใจค่ะ นายประสิทธิ์องค์วัฒนาประธานสภาวัฒนธรรมและประธานจัดงานบอกว่าเทศกาลงานเจเยาวราชปีนี้คาดว่าจะคึกคักกว่าทุกปีเพราะมีกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของงานอย่างการปรุงอาหารเจมงคลที่ปรุงจากวัตถุดิบเก้าชนิดรวมถึงบูธอาหารเจกว่าร้อยร้านค้าด้วยค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีนี้คาดว่าคนมาเที่ยวในงานเทศกาลนี้มากกว่าปีที่แล้วอย่างมหาศาล ปีนี้เรามีไฮไลท์หลายๆอย่าง นอกจากกิจกรรมบนเวทีนะฮะซึ่งเรามีทุกคืนนะฮะเราจะมีหนังกลางแปลงนะฮะหนังกลางแปลงจะฉายจะฉายภาพยนตร์เกี่ยวกับกำเนิดเจ้าแม่กวนอิมนะสลับกับ สลับกับหนังนะฮะหนังที่ ส่งเสริมไปทางกตัญญูซื่อสัตย์
ขณะที่ผู้ค้าผู้ประกอบการต่างก็เตรียมความพร้อมในการให้บริหารบริการอาหารเจอย่างเต็มที่เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกนะคะขนมที่ได้รับความสนใจคือร้านขนมง่วนฮะเซ้งมีจุดเด่นคือขนมตุ๊บตับทำกันสดๆภายในบูธซึ่งเป็นเจ้าเก่าย่านพลับพลาชัยเยาวราชส่วนผู้ที่มาร่วมงานเองก็มีความประทับใจค่ะ
นะคะซึ่งซึ่งของเรานะคะจะต้องเน้นเฉพาะค่ะสั่งของอ่าต้องต้องสั่งของล่วงหน้าเพราะว่าจะไม่มีขายทั่วไปนะคะ
มาเถอะครับ ปีละครั้งมาที่เนี่ยคุ้มมีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรได้หมดคุณอยากทานอะไรมีหมด แค่นี้ครับ ได้บุญครับปีละครั้งทำเลยครับ ล้างท้องล้างร่างกาย ต้านโรคภัยไข้เจ็บกินผักกิน
ก็จริงๆเป็นคนเยาวราชอยู่แล้วนะคะ จริงๆแบบทุกๆปีก็จะออกมาเดินแบบคืออาหารมันก็จะแบบเหมือนมีให้เลือกหลากหลาย แล้วก็แบบ คือเหมือนเป็นคนเยาวราชอะคือเราก็จะรู้สึกแบบ รู้สึกรู้สึกดีรู้สึกยังไง รู้สึกว่ามันจะอร่อยกว่า ถ้าแบบได้กินของที่คนแบบท้องถิ่นทำกันเองอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนการรักษาความปลอดภัยนั้นตำรวจและเจ้าหน้าที่เทศกิจได้ดูแลจุดต่างๆรอบงานกว่า ห้าร้อย นายมีรถรางบริการรับส่งผู้มาร่วมงานฟรีสองคันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาตลอดการจัดงานทุกวันนะคะโดยมีต้นสายอยู่ที่หัวลำโพงหมดระยะที่ท่าน้ำราชวงศ์นอกจากนี้การประปานครหลวงสาขาแม้นศรียังได้จัดรถบริการน้ำดื่มสะอาดให้ประชาชนที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบและมีโรงทานแจกอาหารช่วงเย็นของทุกวันด้วยค่ะ ส่วนในเวลานี้นะคะกำลังมีพิธีเปิดงานเทศกาลงานเจเยาวราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดงานจากนั้นจะมีการปล่อยขบวนรถแห่บุพชาติองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมปีนี้นางสาวลลนาเลิศอัศวชัยนิสิตคณะอักษรศาสตร์ปีหนึ่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนอกจากนี้ยังจะมีขบวนแห่มังกรจากซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติผ่านถนนเยาวราชเลี้ยวขวาผ่านถนนราชวงศ์ไปถนนเจริญกรุงและวนกลับมาที่ซุ้มประตูเช่นเดิมค่ะ งานเจปีนี้นอกจากจะได้อิ่มท้องกับอาหารเจอิ่มใจจากการกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และยังได้อิ่มบุญด้วยนะคะเพราะว่าของที่ผู้ที่นำมาทำบุญนั้นจะนำมาเทกระจาดในวันสุดท้ายของการจัดงานคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะส่วนประชาชนที่ต้องการมาร่วมงานในเวลานี้นะคะแนะนำให้มารถสาธารณะจะสร้างความสะดวกให้กับประชาชนมากกว่าค่ะส่วนบรรยากาศต่างๆของงานนะคะคุณผู้ชมติดตามเพิ่มเติมได้ในครบข่าวดึกทางไทยรัฐทีวีค่ะสุภานี คชพันธ์สมโพธข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบถนนเยาวราชค่ะ
ขอบคุณคุณสุภานีด้วยนะครับบรรยากาศงานเจที่ถนนเยาวราชนั้นมีไปถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นอกจากที่เยาวราชครับคุณผู้ชมจะพาไปดูกันที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างครับประเพณีถือศีลกินผักที่จังหวัดภูเก็ตนั้นเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วก็บรรยากาศคึกคักครับมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจจำนวนมากนอกจากนี้หอการค้าภูเก็ตนั้นคาดการณ์นะครับว่าภายในงานนี้จะสร้างเม็ดเงินสะพัดกว่า ห้าพัน ล้านบาทเราจะไปติดตามพร้อมกันกับคุณดิลดาวิชัยดิษฐ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลเจ้าบางเหนียวจังหวัดภูเก็ตครับ
ที่ศาลเจ้าบางเหนียวแห่งนี้นะคะตลอดทั้งวันที่ผ่านมาค่ะมีชาวไทยเชื้อสายจีนต่างทยอยเดินทางกันเข้ามานะคะเพื่อที่จะมากราบไหว้องค์เทพค่ะโดยเฉพาะนะคะนักท่องเที่ยวทั้งชาวจีนชาวไทยชาวสิงคโปร์รวมไปถึงฮ่องกงและไต้หวันค่ะต่างก็ทยอยเดินทางมาที่นี่นะคะ
เชิญครับ
โดยทาง หอการค้าจังหวัดของภูเก็ตนะคะก็มีการคาดการณ์ค่ะว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดตลอดทั้งเก้าวันเก้าคืนนี้กว่า ห้าพัน ล้านบาทค่ะ นายสุรชัยชัยวัฒน์ประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่าเทศกาลถือศีลกินผักในปีนี้มีการคาดการณ์ว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณร้อยละสิบโดยมีนักท่องเที่ยวเฉลี่ย สี่หมื่น คนต่อวันค่ะรวมตลอดทั้งเก้าวันนั้นมีนักท่องเที่ยวทั้งหมดประมาณ สามแสน คนขณะที่รายได้หลักส่วนใหญ่จะมาจากการจับจ่ายค่าโรงแรมที่พักและค่าอาหารคาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนเฉลี่ยห้าร้อยล้านบาทต่อวัน ทั้งนี้นะคะเมื่อมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในช่วงประเพณีถือศีลกินผักคาดว่าจังหวัดภูเก็ตนั้นจะมีเม็ดเงินสะพัดมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทค่ะ
เงินสะพัดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณมากกว่า ห้าพัน ล้านนะครับ เพราะปกตินักท่องเที่ยวเราที่เรามีฐานเก่าเนี่ย ก็รายได้ต่อวันของภูเก็ตนี่ก็ประมาณห้าร้อยกว่าล้านอยู่แล้วนะครับ ห้าร้อยกว่าล้านเก้าวันนี้ก็ประมาณ สี่พัน กว่าล้านนะครับอันนี้เมื่อมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย ก็น่าจะสะพัดมากกว่า ห้าพัน ล้าน
นอกจากนี้นะคะทางหอการค้าจังหวัดภูเก็ตยังได้มีการออกสำรวจราคาอาหารและผักสดโดยพบว่าราคาในห้างสรรพสินค้ายังอยู่ในระดับปกติไม่มีการปรับเพิ่มสูงขึ้นแต่อย่างใดขณะที่ตามร้านค้าปลีกทั่วไปนั้นจะมีการปรับราคาขึ้นจากปกติร้อยละสี่สิบซึ่งถือเป็นเรื่องปกติของเทศกาลถือศีลกินผักเป็นประจำทุกปีค่ะ ในทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในศาลเจ้าบางเหนียวแห่งนี้นะคะเกิดขึ้นจากประสงค์ขององค์เทพทั้งนั้นค่ะทำให้นะคะที่ศาลเจ้าบางเหนียวแห่งนี้ได้รับความศรัทธามากยิ่งขึ้นวันนี้คุณอุบลรัตน์นวลเนียมค่ะจะนำคุณผู้ชมไปพบกับความศักดิ์สิทธิ์ขององค์เทพในศาลเจ้าบางเหนียวค่ะ
เพราะความศรัทธาในองค์พระเตียนฮุ้งวันโซยซึ่งเป็นหัวหน้าองค์เทพเจ้าที่ศาลเจ้าบางเหนียวแห่งนี้ประชาชนจึงแวะเวียนมาไหว้อย่างไม่ขาดสายโดยเฉพาะในช่วงประเพณีถือศีลกินผักที่แต่ละครอบครัวถือโอกาสมาสักการะและขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเพราะเลื่อมใสในความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเตียนฮุ้งวันโซย
ค่ะตั้งแต่สมัยเด็กๆอะค่ะจำความได้ก็คือที่บ้านจะพามาที่ศาลเจ้านี้ประจำแล้วก็นับถือพระที่ศาลเจ้านี้ด้วยค่ะเมื่อก่อนตอนตอนสมัยที่ว่าจะเข้าเรียนระดับ ระดับเขาเรียกอะไรนะเรียนเข้าเรียนระดับที่สูงขึ้นอ่ะแล้วคราวนี้เราจะต้องสอบชิง แต่ว่าได้มาขอพรที่นี่ก็ประสบความสำเร็จค่ะก็เลยนับถือ
แม้จะก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วแต่ที่ศาลเจ้าบางเหนียวก็ยังคงเคร่งครัดกับประเพณีและวิถีปฏิบัติที่ยึดองค์เทพเป็นหลัก ไม่ว่าจะประกอบพิธีกรรมหรือเพิ่มเติมสิ่งต่างๆภายในศาลเจ้าแห่งนี้ต้องได้รับอนุญาตจากองค์พระเตียนงุ้งวันโซยด้วยวิธีการผ่านร่างทรงเท่านั้น
ศาลเจ้าบางเหนียวนี้ ไม่ว่าพิธีกรรมอะไรนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าการก่อสร้างหรือการจะทำอะไรให้เจริญก็แล้วแต่นะ เราใช้วิธีการถามองค์พระเตียนผู้วันสวย นะซึ่งเป็น ประธานศาลเจ้า ให้ท่านเป็นผู้บอกกล่าวเท่านั้นว่า เราควรจะจัดยังไงนะครับเราจะไม่มีสิทธิ์เลยคณะกรรมการจะไม่มีสิทธิ์ว่าอยู่ๆเราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยที่เราประดับโคมไฟ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดดวงเนี่ยในหนึ่งร้อย สิบเอ็ดปี เป็นความคิดที่ผมคิดขึ้นมาว่าอยากจะให้มีการประดับโคมไฟให้สวยงามในหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี ไม่ใช่อยู่ๆผมคิดแล้วผมก็มาประดับได้ ต้องถามองค์พระ เมื่อองค์พระท่านบอกว่าเออดีทำได้ พวกเราจึงทำ
พิธีกรรมขึ้นบันไดมีดถือเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์และขึ้นชื่อของศาลเจ้าบางเหนียวที่มีความเชื่อว่าการที่องค์พระสละเลือดเนื้อจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับประชาชนรวมทั้งเป็นโอกาสที่ประชาชนจะได้รับพรจากองค์เทพเจ้าด้วยซึ่งพิธีนี้จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้
องค์พระท่านประทับทรง บอกว่ากิจกรรมที่เราควรจะต้องทำให้ประชาชนเป็นการ สะเดาะเคราะห์ให้กับประชาชน โดยเอาร่าง เลือดเนื้อขององค์พระ นะ สละให้กับประชาชนไงนะครับสะเดาะให้กับเรา
อีกหนึ่งอย่างที่ศาลเจ้าบางเหนียวยังคงความดั้งเดิมเอาไว้ก็คือวัตถุดิบในการปรุงอาหารที่ไม่ได้มีการปรุงแต่งหรือใช้โปรตีนเกษตรที่ทำให้เหมือนเนื้อสัตว์เนื่องจากองค์เทพพระเตียนงุ้งวันโซยเคยบอกผ่านร่างทรงว่าต้องอดทนเพราะการถือศีลหมายถึงการสละแล้วซึ่งทุกอย่าง อุบลรัตน์นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
และสำหรับพิธีกรรมการปีนบันไดมีดนะคะจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะจะรายงานบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนค่ะดิษรดาวิชัยดิษฐ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลเจ้าบางเหนียวจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ขอบคุณคุณดิรดาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนี้ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคาดการณ์นะครับว่าในเทศกาลถือศีลกินผักหรือว่าเทศกาลงานเจในปีนี้จะสร้างเม็ดเงินสะพัดกว่า สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเกือบๆจะ สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันและคุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามตัวเลขเม็ดเงินสะพัดจากเทศกาลงานเจนี้ได้ผ่านแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐไปร่วมสนุกกันต่อนอกจอนะครับยังคงอยู่กับบรรยากาศของงานเจในทั่วทุกถิ่นของประเทศไทยครับอย่างเช่นที่นครราชสีมาศาลเจ้านั้นก็เตรียมอาหารฟรีสำหรับรองรับประชาชนที่ไปร่วมในเทศกาลงานเจด้วยนะครับเช่นเดียวกันกับพื้นที่จังหวัดภาคใต้อย่างเช่นที่พังงาครับเริ่มพิธีเทศกาลงานเจอย่างเป็นทางการแล้วครับ นายภัคพงศ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับร่วมงานยกเสาโกเต้งที่ศาลเจ้าแม่ม่าจ้อโป๊เทศบาลเมืองพังงาครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นเทศกาลถือศีลกินผักขณะที่ชาวไทยเชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดพังงาและนักท่องเที่ยวก็ร่วมถือศีลกินผักเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับจัดเทศกาลกินเจที่พุทธสถานกลางเมืองเชียงใหม่โดยในช่วงเช้าครับมีขบวนแห่จากสถานีรถไฟเชียงใหม่ไปตามถนนเจริญเมืองมีขบวนเชิดสิงโตและหนุ่มตีสาวหมวยด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีโรงทานให้ผู้ร่วมงานได้รับประทานอาหารเจฟรีตลอดงานตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ สำหรับบรรยากาศงานกินเจในเมืองเชียงใหม่อีกงานนะครับมูลนิธิไทหลินเทิดคุณธรรมจัดงานเทศกาลอาหารเจนานาชาติ สองพันสิบห้า บริเวณลานข่วงประตูท่าแพครับอำเภอเมืองเชียงใหม่มีการปรุงอาหารเจจาก สิบสาม ประเทศเพื่อต้อนรับเทศกาลงานเจและการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปลายปีนี้ด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดมหาสารคามครับชาวไทยเชื้อสายจีนสวมใส่ชุดขาวประกอบพิธีถือศีลกินเจอัญเชิญเทพเจ้าพร้อมกับอัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองและองค์ปึงเถ่ากงม่าให้ประชาชนสักการะบูชาในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจนะครับและมีม้าทรงร่วมขบวนในครั้งนี้ด้วย ส่วนที่ปากน้ำโพครับคุณผู้ชมจังหวัดนครสวรรค์บรรยากาศการกินเจนั้นคึกคักตั้งแต่ในช่วงเช้านะครับโดยเฉพาะบริเวณศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ศูนย์ท่ารถตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์คณะกรรมการทำอาหารเจมากกว่า ยี่สิบ เมนูพร้อมกับเตรียมบริการจัดชุดอาหารเจใส่ถุงไว้อีกกว่า หนึ่งพัน ชุดแจกฟรีทุกวันครับ ปิดท้ายกันที่นครราชสีมานะครับศาลเจ้ามูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานกลุ่มพ่อค้าและประชาชนรวมทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนร่วมกันทำอาหารเจหลากหลายเมนูครับทั้งอาหารคาวอาหารหวานกว่า ยี่สิบ ชนิดเปิดให้ประชาชนทั่วไปกินฟรีตลอดทั้งวันคาดว่าจะรองรับประชาชนได้วันละกว่า สามพัน คนนะครับ ในช่วงนี้ติดตามประเด็นข่าวอื่นกันต่อกับทั้งสองท่านครับ
มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์หมอกควัน